สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ได้พามาอีกหนึ่งสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้คือ วัดถ้ำวัฒนมงคล ตั้งอยู่ในตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ซึ่งอาจารย์ลุงก็ ไม่ค่อยชำนาญพื้นที่แถบนี้นะครับขับรถมา แต่รู้ประวัติโดยคร่าวๆว่าวัด นี้ มีท่านเจ้าคุณอุดม ซึ่งเป็นพระผู้ที่มากบารมีวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเป็นผู้บุกเบิดสร้างไว้ ชาวบ้านชาวพื้นที่แถบนี้ เห็นวัดปฏิบัติท่านแล้วศรัทธา ก็เลยได้ สร้างวัดสร้างวามา เป็นที่ใหญ่โตมากครับ เนื้อพื้นที่วัด เท่าที่ทราบมานะครับประมาณแต่ก่อน เกือบถึงพันไร่แต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณห้าร้อยกว่าไร่นะครับ พื้นที่ใหญ่มากเลยครับขับรถมา คนไม่เคยมาเกรงว่าจะหลงด้วยซ้ำไปครับ ถนนหนทางดีครับถนนหนทางดีมากเลย ตำแหน่งที่ตั้งวัด ก็จะมี พระเจดีย์ขาว เจดีย์องค์ขาวใหญ่ ซึ่งใน คลิปหน้า อี พี หน้า ลุงก็จะค่อย ค่อยถ่ายทำต่อนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ขอถ่าย สถานที่ หนึ่งบริเวณถ้ำก่อนเพราะว่าเขาว่า ภูเขาลูกนี้ มีถ้ำอยู่ ประมาณสามสิบกว่าถ้ำครับ ลุงจะค่อยๆทำ ลงหลายๆคลิป ให้ ท่านผู้ติดตามรับชมคอย กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ ผู้สูงอายุผู้นี้ก็จะนำพา ท่านเที่ยวตาม วัดป่าเขาถ้ำธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะต้อง สมถะสงบ วิเวก และที่สำคัญคือต้องศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก นี่ก็ทำดีเลยครับปรับปรุงเป็นลาน ปฏิบัติธรรมลานเดินจงกรมได้เลย แล้วก็มีเจ้าที่วัด ทุกที่ทุกที่ทุกสถานที่ของ สถานธรรม ในบวรพระพุทธศาสนาก็จะมีเทพาอารักษ์ คอยเฝ้าวัดปกปัก ดูแลรักษาสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ ลูกช่อง Tour Temple Mutelu ขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะขอรับ เดินเข้ามาก็จะเป็น พระพุทธรูป องค์ใหญ่เลยครับหน้าตักหลายเมตรเลย แล้วก็มีความสงบ ร่มเย็นมาก มีเสียงธรรมแห่งธรรมชาติด้วยครับ เข้ามาแต่เขา ไม่มีป้ายชื่อถ้ำนะครับ ลุงก็ไม่รู้จะบอกตำแหน่งยังไง แต่ถ้าจะมาก็ search เข้า Google Map ไม่ยากครับพิมพ์ว่าถ้ำวัฒนมงคลตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง มีหินงอกหินย้อยตามธรรมชาติ ความชุ่มชื้นของน้ำที่ไหล จากเพิงหน้าผาบนส่วนบนของภูเขา โอ้หลวงพ่อพระพุทธเมตตา จำลอง องค์จริงอยู่ที่ประเทศอินเดียเนี่ย คงจะต้องอีกยาวนะครับสำหรับวัดถ้ำวัฒนมงคลอาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็จะพา มาถ่ายทำให้ผู้ติดตามรับชม ทั้งขาประจำและที่เพิ่งเข้ามารู้จัก ช่อง Tour Temple Mutelu นะครับ ก็ได้โปรดเมตตาเป็นกำลังใจ กำลังใจนี้แทนกำลังน้ำมันให้แก่ลุงได้ครับกดติดตามครับรูปกับรูปกระดิ่งเอาไว้ ว่าเวลามีคลิปอัปโหลดลง YouTube ท่านก็จะได้รับทราบว่าอาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ได้พามาเที่ยวตามสถานธรรมสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำป่าเขาธรรมชาติอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีรูปเคารพ มากมายเลย มีพระศิวะด้วยซึ่งอาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu นับถือเป็นองค์ หลักประจำจิตของ อาจารย์อยู่แล้วด้วย มาเที่ยวตามป่าเขาตามถ้ำ อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ขออนุญาตอย่าหาว่าสอนนะครับอาจารย์ลุงปฏิบัติธรรมมาเกือบสามสิบปี มีดีที่วัดระฆัง เพราะอาจารย์ลุงบวช สมัยหนุ่มๆบวชอุปสมบทอยู่ที่วัดระฆัง เรียนกรรมฐาน สวดมนต์ไหว้พระเข้าสมาธิตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปออกสมาธิเกือบเที่ยงคืนเกือบทุกวัน อาจารย์ก็เลย มีความรู้ทางฌานกรรมฐานและพระคาถาอาคมต่างๆนี่คือพระพุทธรูป ประธานประจำ ถ้ำ ที่หนึ่งเรียกว่าถ้ำที่หนึ่งและการถ้ำแห่งแรกของวัดถ้ำวัฒนมงคล เป็นพระพุทธชินราชจำลองถึงแม้จะเป็นจำลองเป็นองค์จำลองก็จริงแต่สวยมากครับองค์ใหญ่ แล้วก็มีพระพุทธรูปปางหน้าปก ซึ่งเป็นของคู่กับตามถ้ำตามป่าอยู่แล้ว คำว่าพญานาคคือผู้เป็นเทพผู้ ปกปักรักษา บวรพระพุทธศาสนา ให้ครบ ห้าพัน ปีถึง พระศรีอานท่านมาโปรดเหล่าวนียสัตว์ต่อจากองค์พระพุทธโคตมะพระพุทธโคดม องค์ใหญ่ครับแต่ละองค์นี้องค์ใหญ่มาก เป็นบุญตาเป็นบุญจิตอย่างมากเลยครับ เนี่ยครับเป็นสิ่งเป็นสิ่ง มหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เขารังสรรค์ โดยที่ธรรมชาติเป็นผู้ก่อสร้าง มาในรูปลักษณ์ของ ภูเขา การกัดเซาะของน้ำ โอ้แล้วมีหลวงพ่อองค์ดำด้วย มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เอออาจารย์ลุงเคยละ ลืมเล่าให้ฟังในประวัติแห่งวัดถ้ำวัฒนมงคลแห่งนี้ณที่สถานถ้ำวัฒนมงคลแห่งนี้นะครับ แต่ก่อนพระคุณเจ้าอุดมท่านบุกเบิกมา ธุดงค์มาบำเพ็ญภาวนามา จนบารมีแก่งกล้า สาธุชมญาติโยมชาวพื้นที่แห่งตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาศรัทธาจึงได้รวบรวมบริจาคทรัพย์ สร้างขึ้นมาเป็นวัดถ้ำวัฒนมงคลซึ่งมีเนื้อที่ในปัจจุบันนี้ห้าร้อยกว่าไร่เนี่ย ตอนแผ้วถาง เบิกทาง พื้นที่ที่ดินได้พบอาวุธโบราณจำนวนมากเลยสมัย ปลายกรุงศรีอยุธยา ซึ่งสันนิษฐานว่าซึ่งข้อสันนิษฐานนี้ก็ว่ากันด้วยตามหลักเหตุผลและตามด้วย พงศาวดารประวัติศาสตร์ เพราะเส้นทางแห่งนี้ ตั้งอยู่ในตำบลเขาชะเมา ซึ่งเป็นทาง เดินผ่านทัพ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประกอบกับ เรื่องราว ซึ่งไปผูกพ้องกับ ตอนไอ้ขุนรามหมื่นซ่อง ซึ่งมันซ่องสุมโจรมันเป็นกอง มันเป็นโจรสลัดกองเรือที่คอยปล้นเรือสำเภาในสมัยก่อน ตั้งแต่ปากน้ำประแส นี้มันคิดการใหญ่ ตั้งตัวเป็นก๊กใหญ่ สมเด็จพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนที่ท่านจะพระองค์ท่านจะเข้าไปตีเมืองจันทบูรณ์หรือปัจจุบันคือจันทบุรีเนี่ย ท่านส่งกองทหารซึ่งมีจำนวนน้อย มีเพียงไม่กี่ สิบคนกี่ประมาณนั้น มาพักอยู่ที่วัดราชบัลลังก์หรือวัดทะเลน้อย และโดนไอ้ขุนรามหมื่นซ่องมันซุ่มโจมตีอย่างฉับพลันด้วยยุทธวิธีแห่งกองโจรทำให้ ทหารแห่งพระองค์สมเด็จพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชล้มตายเป็นอันมาก ส่วนพระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่าน ทราบท่านมา ท่านเลยตามมาภายหลัง มาถึงที่ทะเลน้อยและเกิด สมรภูมิทะเลน้อย เนี่ยครับ อาจารย์ก็ขออนุญาต ผู้ติดตามรับชมท่านชมภาพไปส่วนอาจารย์ก็จะ ขอพูดเล่าเรื่องเรื่องราวให้ฟังไปนะครับ ขอเชิญท่านผู้ติดตามรับชม ท่านชมภาพ มหัศจรรย์อันซีนอันศักดิ์สิทธิ์ของ ถ้ำ วัดถ้ำวัฒนมงคลที่ตั้งอยู่ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับ อ้าวเล่าต่อ ก็เมื่อสมเด็จพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชท่าน มาด้วยพระองค์เองกับทหาร เอกคู่กายคือองค์พญาพิชัยดาบหักมาถึง ทะเลน้อย นะครับ ท่านก็เลย โต้ตีกลับ สู้รบกับไอ้ขุนรามหมื่นซ่อง และไล่ล่ามันมาตามเส้นทางของอำเภอเขาชะเมาก็คือขุนเขาเขาชะเมาเพราะว่ามันคุมอยู่ มันใช้เส้นทางนี้เพื่อที่จะไปทะลุแก่งหางแมวแล้วต่อไปที่ ไปหาเจ้าเมืองจันทบูรณ์ซึ่งมันเป็นมิตรกันอยู่ เมื่อมันหนีไปได้แต่ทหารมันก็โดนจับนะครับโดนจับและโดนประหารชีวิตแต่ตัวมันหนีไปได้ แล้วก็ตามประวัติหลังจากนั้นมันก็ไม่มีใครรู้ประประวัติ ความเป็นตายร้ายดีของไอ้ขุนรามหมื่นซ่องมัน แต่รู้ว่าเมื่อมันเข้าเมืองจันทบูรณ์แล้วมันไปยุ ยุยงตะแคงรั่วกับ เจ้าเมืองจันทบูรณ์ให้ออก กลอุบายหลอกสมเด็จพ่อพระเจ้าตากสินมหาราชให้เข้ามาในเมืองแต่ด้วยพระบุญญามหาบุญญาบารมีแห่งพระองค์ท่านท่านรู้ทัน ท่านเลยไม่ได้เข้าไปมันก็เลยจับไม่ได้แล้วจนจวบจนท่านจึง ได้ ทุบหม้อข้าวหม้อแกง ตีเมืองจันทบูรณ์สำเร็จและก็กอบกู้ กลับมากอบกู้ กรุงศรีอยุธยา ให้แก่ลูกหลาน ได้มีผืนแผ่นดินอยู่จนถึงณปัจจุบันจนทุกวันนี้นะครับ อ่าคนนี้วกกลับมาเรื่อง ธรรมชาติอันซีนกันต่อเนี่ยครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะ เห็นเขาว่ามีสามสิบกว่าถ้ำ ตอนนี้ก็เริ่มเย็น โผเพและมืดแล้ว อาจารย์ลุงเชื่อนะครับ อย่างอาจารย์ลุงเนี่ย อดไม่ได้ที่จะอยู่ที่บ้าน อยากมาถ่ายทำอาจารย์ลุงก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระ ขอพร คุณพระศรีพระรัตนตรัยพระปัญจคุณทั้งห้าขอพร องค์เสด็จปู่เสด็จย่าเสด็จพ่อเสด็จแม่พญานาคราช ว่าช่วงนี้มีมรสุม ฟ้าฝนตกอย่างมากเกือบทุกวันแต่อาจารย์ลุงก็ขอให้ท่าน ว่าวันนี้จะออกมาถ่ายทำ จึงขอท่าน ว่าถ้าฝนตกหนักจะถ่ายทำไม่ได้เกรงว่า จะเสียเวลาเสียธุระไป เสียกิจ เสียน้ำมันฟรีถ้าออกมาแล้วขับมาแต่ไกลแต่ถ่ายทำไม่ได้ แต่ฟ้าฝนวันนี้ท่านก็เป็นใจนะครับได้แค่ตกปล่อยๆ อากาศเย็น สงบ อันนี้ไม่ทราบนะครับว่าเขา เขาไม่ได้ล็อกเลยครับ ล็อกหรือเปล่าเนาะ น่าจะล็อกจากด้านใน แต่ประตูเขาสวยมากครับเป็นลายเทพพนม องค์เขียวเลยเหมือนองค์อินเลย แล้วก็มีพระแม่ธรณี แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าค่ะ สังขาตังโลกังกวิทู เป็นสถานธรรมที่น่ามาท่องเที่ยวกราบนมัสการและท่องเที่ยวเชิง วัฒนธรรมและระบบนิเวศวิทยา นะครับ ภูมิประเทศภูมิทัศน์ อยู่ ใน หุบเขาหุบป่าเลย เย็นมากครับอันนี้เป็นลานปฏิบัติธรรมครับ เป็นลานปฏิบัติธรรมตั้งแต่สมัยท่านเจ้าคุณอุดมเลย และได้ทราบข่าวมาด้วยนะครับว่าท่านมีพระเครื่องที่เขา เล่นหากันศักดิ์สิทธิ์มีราคาแพงพอสมควรทีเดียว มีหลวงพ่อพระพุทธัง พระพุทธปางประธานพร เนี่ยถ้าคนชอบสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติ สมาธิ เชิญท่าน มาเที่ยวมานั่ง ภาวนาได้เลยครับ จิตจะวิเวกมาก แล้วก็มีเจดีย์ มีหลวงพ่อพระพุทธปางหน้าปกอ๋อ นี่คือพระธาตุนะครับเจดีย์พระธาตุ พระพุทธชัยชนะมงคลมหานาค โอ้ ขนาดที่อาจารย์ลุงถ่ายนี่ ยังมีจิตรู้สึกปิติอย่างมากเลยอ่ะ จิตแห่งพุทธะจิตแห่งพุทโธ ช่างสงบเยือกเย็นเหลือเกิน องค์พญานาคราชแผ่พังพาน ปกป้องปกปักคุ้มครองบวรพระพุทธศาสนา ให้ครบ ห้าพัน ปี ได้ยินไหมครับเสียงแห่งธรรมชาติ พร่ำเพรียกเรียกร้อง เราควรอนุรักษ์กันเอาไว้ ทั้งเสียง นก เสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่น อันนี้ก็เป็น เหมือนอีกหนึ่งมิติเลย ซุ้มปลายทางถ้ำ สวยมาก โอ้ โอ้ก็ลายล้อมมานี่หมดเลย โอ้โห โอ้โหสวยมากเนี่ยเห็นไหม ทุกสิ่งเรื่องราวจะ ทุกถ้ำทุกสถานที่ถ้าเอาตาม สิ่งที่ถูกหลักจะมีพระพุทธรูปปางนาคปรกหรือจะมีพญานาค เป็นสัญลักษณ์เลย แล้วก็มีพระฤาษีดาบส พระฤาษีพระมุนีมหาดาบส เพราะท่าน จะอยู่คู่กับตามป่าเขาถ้ำอยู่แล้ว ท่านบำเพ็ญพจน์ ก้อนหินใหญ่เลยครับ นี่เขา อำนวยความสะดวกมาให้แล้วนะครับคือปูพื้น ปูพื้นถ้ำ แต่ถ้าลองไม่ปูพื้นถ้ำมาเนี่ยจะเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเดินลำบาก แต่ก็จะได้อีกฟิลหนึ่ง คือ มันจะมีเสน่ห์มนต์ขลังโดยธรรมชาติโดยแท้เลย ว่าว่ามันจะมีความวิเวกวังเวง น่ากลัว สวยงามมากครับ เป็นโพรงถ้ำเป็นหลืบ นี่พระประธานประจำลานปฏิบัติธรรมเลย ครับ อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ต้องขอขอบใจและขอบคุณ ท่านผู้ติดตามรับชมทั้งขาประจำและท่านผู้ติดตามรับชม รายใหม่ซึ่งเข้ามาพบช่อง Tour Temple Mutelu แล้ว คลิกเปิดรับชมวิดีโอของช่อง Tour Temple Mutelu มากๆนะครับ ก็ขอ ใจน้อยๆของท่านผู้ชมติดตามรับชมได้โปรดเมตตา กดไลค์ ที่สำคัญกด ติดตามรูปกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจ ให้แก่ผู้สูงอายุ อย่างน้อยออกทุนเองในการถ่ายทำแต่ได้กำลังใจกลับคืนมา คือ มืออันเป็นมงคลของท่านคือ ไลค์ แล้วกดกระดิ่งรูประฆังติดตามเป็นผู้ติดตามรับชม ขาประจำให้แก่ช่อง Tour Temple Mutelu แค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณครับเวลามีเรื่องราวใหม่ เมื่อท่านกดติดตามรับชมแล้วเวลามีคลิปใหม่ก็จะ ขึ้นเตือนท่านนะครับทำให้ท่านไม่พลาดในการรับชมในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ